น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจของทางบอสนกพงศกร
ค่ะ
และไม่คิดว่าอ๊ะอาย สกุณาพรจะทำสิ่งนี้ค่ะทุกคน
ค่ะ
มื้อคืนเป็นมื้อเปิดฤดูกาล เป็นมื้อที่ปลดปล่อยทุกอย่าง
ค่ะ
แม่นบ่ยายสิทธิ์
แม่นค่ะ
เพราะว่าสำหรับบอสนกบอสนุ ช่วงนี้บ่ได้หลับบ่ได้นอน
ค่ะ ถือว่าแบบทุ่มแรงกายแรงใจแรงสมองมากๆ ค่ะ สำหรับงานนี้ สำหรับบอสทั้งสองคนเนาะ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิเป็นผู้แบบเหนื่อยน้อยกว่าน้องๆ แต่เป็นคนที่เปลืองสมองมากๆ นั่นก็คือบอสทั้งสองคนค่ะ
บอสค่ะ เพิ่นก็เคยโพสต์อยู่ว่า ถึงอ้ายสิเหนื่อยน้อยกว่า อ้ายได้ซ้อมน้อยกว่า แต่ว่าก็ยังนั่งเฝ้าจนว่าน้องๆ ซ้อมเสร็จตี 3 ตี 4
ค่ะ
พีลางมื้อจนว่าสอดแจ้งโต้รุ่ง
ค่ะ
เพิ่นก็มาโพสต์แล้วก็ฮู้ว่าเหนื่อย ฮู้ว่าหยัง เพิ่นก็โพสต์หลายอยู่เด้
ค่ะ
ช่วงหนึ่งที่ผ่านมา เพราะว่าช่วงหลังๆ เนี่ย แทบจะไม่ได้นอน แล้วบอสบอกว่าบอสได้นอนแค่วันละ 1 ถึง 2 ชั่วโมง เพื่อที่จะรังสรรค์ผลงานดีๆ ออกมาให้เรานี่แหละ วันที่ 4 ที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็ถือว่าสมกับเพิ่นให้
ตั้งใจ
ตั้งใจ
แล้วน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ แห่งความ เหมือนกับว่าถูกปลดปล่อยน่ะ เหมือนกับว่าสิ่งที่เฮาตั้งใจมาได้ปล่อยออกไปน่ะ สาวเนย ข้อยเข้าใจความรู้สึกที่ข้อยก็ยังขนคิงลุกเลย
ใช่ คือ
ได้น้ำตาน่ะ
ปลดปล่อย น้ำตามันออก แล้วคือมันออกมาดีทุกอย่าง
ค่ะ
ด้วยความที่บอสน่ะเป็นผู้บริหารที่อายุน้อยมากๆ ค่ะ ทุกคน เป็นผู้บริหารอายุน้อย เป็นวงที่เพิ่งเปิดมาได้แค่ 5 ปี
ค่ะ
เพิ่นต้องเฮ็ดหลายๆ อย่าง ปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้นจากปีที่แล้ว
ค่ะ คือเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ขอให้ดีกว่าปีที่แล้ว นี่คือเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมาเพื่อที่จะแข่งขันกับใครทั้งนั้น ถึงแม้นว่าเวทีหรือว่าอีหยังเพิ่นสิบ่ได้เวอร์วังอลังการ เพิ่นว่าดอก เพิ่นว่าประมาณนี้
เพิ่นว่านั่นเวทีเพิ่นเนี่ย เวทีนกอาจจะเชย แต่ว่านกก็มักในสิ่งที่มันเป็น เพราะว่าบอสน่ะคงความเป็นหมอลำหมู่
ค่ะ
โดยการที่เอาธงมาปัก
ค่ะ
การโชว์ป้ายสปอนเซอร์ แล้วก็จอ LED แค่จอเดียวจั่งซี้
ค่ะ นั่นล่ะค่ะ แต่ความที่ออกมา คือเป็นอีหยังที่ออกมาได้สวยงามมากๆ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา ขอย้อนจักหน่อยสาวเนย สิ่งที่ข้อยประทับใจแฮง
ค่ะ
คือโชว์วัฒนธรรมบ้านเชียง
คือ
โอ้โห สาวเนย
ไม่คาดคิด แล้วบ่คิดเลยพี่น้อง สำหรับหมอลำเนาะ
ค่ะ
ก็สิมีน้อยมากๆ ที่จะเอาโชว์แบบของบ้านเจ้าของที่แบบวัฒนธรรมแบบกว่า 5,000 ปีที่แล้วมาโชว์ แล้วโชว์ด้วยบอสเอง
บอสเองเป็นคนแบบเปิดโลงเลย เปิดชูโรงเลยแหละ แล้วก็ออกมาได้ดีมากๆ สาวเนย
ทำถึงมากๆ แล้ว
ข้อยขนลุกมากเลยสำหรับโชว์นี้
แม่น คนมาคอมเมนต์แล้วก็มาโพสต์หลายว่า เป็นโชว์ที่เหมือนเราได้ย้อนกลับไปในปีนั้นจริงๆ
แล้วสีผ้าที่เพิ่นสวมใส่อะ พี่น้อง แล้วก็เป็น โอ้ ข้อยขนลุกออกมา
แสงสีเสียงทุกอย่าง เอาง่ายๆ ซะ มันคือดีมากๆ
ๆ สวยมาก
สมกับที่เพิ่นนี่แหละ ปล่อยน้ำตาออกมาในเมื่อคืน ค่ะ พี่น้องสิเอารูปให้เบิ่ง ก็มีแบบ FC หลายๆ ท่านแคปลงบ้านฮักแตกเลยสำหรับมื้อเช้าที่ผ่านมา คือบอสน่ะ บอสร้องไห้ ทุกคนคือ
ร้องหนักด้วย
ด้วยความแบบ ปลื้มใจ
ปลื้มมันละ
ภาคภูมิใจ
เขาเอิ้นว่าน้ำตาแห่งความ
ใช่
ปิติ ภาคภูมิใจ
น้ำตาแห่งความปิติ ภาคภูมิใจ นี่คือบอสแบบ
สุดยอด แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยายสิทธิ์จะพูดถึง คือบ่เว้าถึงบ่ได้ นั่นก็คือลูกสาวอันเป็นสุดที่รักนำกระดาษเช็ดชู่ไปซับน้ำตาให้พ่อ สาวเนยเจ้าเห็นบ่
เห็นค่ะ
นั่นล่ะ เป็นอีหยังที่แบบ
คนตัดลงหลายมากๆ
คนตัดลงหลาย
ตื่นเช้ามาก็ตกใจนะคะว่า
เพิ่นไห้ เพิ่นเป็นหยัง ประมาณนี้พี่น้อง
แม่น
แต่ที่จริงแล้วเพิ่นก็คือหลั่งน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจออกมานั่นเอง คือสิ่งที่ทุ่มแรงกายแรงใจน่ะ ได้ถูกปลดปล่อยออกมาในมื้อนั้น คือแบบส่วงนั่นแหมสาวเนย
ส่วง
เออ ส่วง ว่า
แม่น ซั่น เขาเอิ้นว่าคนส่วงยกภูเขาออกจากอกแบบ
ค่ะ ค่ะ
คือเข้าใจกับผู้บริหารนะ ว่า เอ้ย สิออกมาดีบ่
ค่ะ
ฉากข่อยสิเป็นจั่งใด ไฟสิขัดข้องบ่ ดนตรีขัดข้องบ่ โอ้ย คิดไปเรื่อยเด้พี่น้อง
แต่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งภาพที่น้องอ๊ะอาย สกุณาพรที่เพิ่นซับน้ำตาให้พ่อ เป็นอีหยังที่น่ารัก เบิ่งดูพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง คิดได้จั่งใดแบบเด็กน้อยเนาะ
เด็กน้อย
ยกกระดาษขึ้นมาแล้วก็เช็ดให้พ่อ เพราะว่าฮู้ว่าพ่อแบบจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง
น้ำตาไหล
เนี่ย
นี่แหละ ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่หลากหลายคนตั้งตารอเด้
ใช่
อยากเห็นเด้โมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ แม้กระทั่งโมเมนต์อย่างนี้ก็อยากเห็นพี่น้อง เป็นอีหยังที่ใสซื่อของเด็กคนหนึ่งที่แบบ มันบ่มีผู้ใดได้บอกดอกสาวเนย
แม่นบ่มีใครมาบอกดอก
ในอารมณ์นั้น ในอารมณ์นั้นแม่นบ่ แต่
คือน้องคิดเอง
ใช่
บ่ว่าสิอิหยังน้องก็คิด น้องก็เห็นพ่อ มื้อคืนนี่ถือว่าอ้ายนี่เปลี่ยนชุดหลายชุดมากๆ
ใช่
แล้วแต่ละชุดมีแต่ชุดอลังการ แล้วก็บอสก็อลังการ
สมฐานะลูกสาวเจ้าของวงอีหลีเด้
แม่นค่ะ
เออ เป็นอีหยังที่สมเกียรติสมยศอีหลีสำหรับน้องอ๊ะอาย แล้วเป็นอีหยังที่ออกมาได้ดีมากๆ แต่ละชุดของน้องเนาะ สาวเนยเนาะ
แม่น มื้อคืนก็มีการแบบลงมาเวทีมาพบปะ FC แฟนคลับอยู่ข้างล่างเวที
ยายสิทธิ์ก็เห็นพ่อเพิ่นอุ้ม เจ้าเห็นบ่
อุ้มอีหล่าน้อย
อุ้มอีหล่าน้อยลงมาเพื่อที่จะให้ใกล้ชิดกับแม่ๆ แฟนคลับ FC อยู่ข้างล่างอะพี่น้อง พ่อเพิ่นลงมาแล้วก็มาอุ้มลูกลงเวที คือมี
แบบ
ภาพหลายๆ ภาพที่ประทับใจมากๆ สาวเนย
มื้อคืนถือว่าเป็น
ประทับใจเนี่ย โชว์บ้านเชียงเนี่ย
ถือว่าเฮารอคอยมา เฮารอคอยมาก็ถือว่าเป็นอีหยังที่สมการรอคอย
3 เดือน
ใช่ แล้วก็โชว์นี่ถือว่าเป็นโชว์ที่เซอร์ไพรส์มากๆ สำหรับบอส
มันมีหลากหลายโชว์ แล้วก็โชว์เปิดโตของหัวหน้าผู้นำองค์กรอีก บอสนกพงศกรที่เพิ่นออกมาโชว์เพลงน่ะ
ค่ะ
เป็นอีหยังที่ว้าวมากๆ อีหลีพี่น้อง คือแบบบ่เฮ็ดให้ผิดหวังอีหลีสำหรับเสียงวิหค
ไม่มีผิดหวัง คือเว้าตรงๆ เพราะว่ามื้อวานเนี่ยได้เว้าคลิปเพิ่นอยู่
ค่ะ
คือทางพ่อเอะ บอสบอยเขามาให้กำลังใจว่าเพิ่นแบบว่า เอ้ย ฉากเวทีผมมันเชยนู่นนี่ เพราะว่าปีนี้บอกตรงๆ ว่าหมอลำเนี่ยกินกันบ่ลง แต่ละคณะนี่เดี๋ยวก็จอ LED แล้วก็ฉากจังซี้
ใช่
เออ แต่ว่าสำหรับฉากนกพงศกรเนี่ย แสงสีเสียงเพิ่นก็ยังอลังการคือเก่าเด้
แม่นค่ะ ไฟนี่ โอ้โห เน้นสีแบบสวยงามอีหลีค่ะพี่น้อง ผู้ใดได้เห็นกับตาแฮ่งสิคักเนาะสาวเนย
อลังการค่ะพี่น้อง เฮาก็อยากไปเบิ่งกับตาอยู่ อยู่ไกลโพดเนาะ
อยู่ไกลไปบ่ถึง
เออ ไปบ่ถึงด้วยความที่ว่า
แต่ มีสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี นั่นก็คือ ฟ้าเปิดมากสาวเนยไม่มีฝนไม่มีอะไรเลย
แม่นค่ะ
ทำให้แฟนคลับ FC 6 โมงเช้าเต้ยลา คนยังเต็มหน้าฮ้านสาวเนย
คนหลายอีหลี เมื่อคืนเห็นบอสนุออกมาโพสต์อยู่
สังกะสีแตก ข้อยสิบอกให้
บอสนุออกมาโพสต์ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณแบบน้ำตาไหลในหม่องนี้นำแหละว่าซาบซึ้งหลายๆ อย่าง ซาบซึ้งว่าแบบมีคนมาฮักมาแพงเฮาปานนี้
ค่ะ
ซาบซึ้งว่าโชว์เฮาออกมาโดยดีแล้ว เข้าใจหลายๆ อย่างในน้ำตา น้ำตาหยดนั้นคือมันบอกหลายๆ อย่างมากๆ ค่ะ ของทางบอสนกพงศกร
ค่ะ นั่นล่ะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เฮาอยากจะเว้าถึงคือบอสนุ คนที่อยู่ คือบ่เว้าถึงบ่ได้เด้ บอสนุนี่ก็อีก คือเป็นแรงคนที่อยู่เบื้องหลังที่แบบสุดยอดมากๆ คนที่อยู่เคียงข้าง เคียงบ่าเคียงไหล่กับบอสนกพงศกรมา บ่ว่าสิทุกข์หรือสุข อยู่นำกันมาตลอด เพิ่นบ่เคยทิ้งกัน เพิ่นยังได้ออกมาแบบว่า ชมบอสนกพงศกรว่า สู้มามากคัก สู้มาคักมาแน่นั่นล่ะ
สู้
เออ สู้มาคักมาแน่ จนว่ามีมื้อนี้ถือว่าสุดยอดอีหลี เพิ่นได้ย่องลูกเพิ่นอยู่
ก็พู้นแหละ ตั้งแต่แดนเซอร์มาจนว่า
คอนวอยก่อนนะ
คอนวอย แดนเซอร์ขึ้นมาสิพี่น้อง
แม่น
ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ จนได้คำว่า
เป็น
ผู้บริหารวงเนี่ย เข้าปีที่ 5 ที่ 5 แล้วพี่น้อง ปีนี้เนาะ ถือว่าสุดยอดมาก
ๆ แล้วขนาดพ่อเอะเนาะยังออกมาชมเนาะว่า ชม พงศกรเนี่ยเป็นคนที่มีความเพียร มีความขยัน แล้วก็มีไหวพริบปัญญาที่เฉียบแหลม
ค่ะ
เพิ่นออกมาชมมื้อไหว้ครูยังสิยังจำคำสอนของพ่อเอกได้ว่าบอสนกพงศกรนี่อยากให้ลูกๆ ในองค์กรในเสียงวิหคเนี่ย ให้เอาตัวอย่างอย่างบอสนกพงศกรเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
นี่คือคำสอนของพ่อเอกค่ะ
นั่นแหละ เฮาก็มาเว้านี่แหละ โมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องอาย สกุณาพรที่ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้ให้พ่อจ๋า
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจของทางบอสนกพงศกรค่ะพี่น้อง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ